ไปตลาด หากับข้าวมากินดีกว่า ออกไปแมคโครแป๊บหนึ่ง กินอะไรดีเนาะ กินอะไรดีเนาะยายจันเอ้ย ไปออกไปดูแล้วกัน ไปดูก่อนว่ามีอะไรกิน เดินเมื่อยเหมือนกันนะ ไป Let's go. มีคนถือกล้องไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ถ่ายคลิปทีก็ลำบากเนาะไม่มีมือกล้องให้เนี่ย เออ หาคลิปลงลำบาก ไปเดี๋ยวมา ไปเดินดูก่อนแล้วกันว่าจะกินอะไร ลืมเปิดแอร์ มือกล้องพิเศษ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนดูถนนหนทางหน่อยนะ ดูกล้องหน้าหน่อยนะ อ่าไปยายจัน มือเดียวก่อนนะ เดี๋ยวออกจากหมู่บ้านแล้วก็ต้อง นี่ ไป โกโก้ โกโก้ จะออกจากหมู่บ้านแล้วเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะ